วเจอเคยบอกไปได้ไหม
มึงอย่าเมาแรงหนูบัดซี่คนนะ
บัดซี่ได้ บัดซี่ได้
อย่าพอได้นะเพื่อนนี้ตุบจะนี่
ใครตุบกูไอ้เนี่ยกันไว้ยอดนี่ใครตุบกู มึงรู้จักหน้าเบากูนอนไปแล้ว
ก้อยนะเบามึง
เรียนคำ เนี่ยรันวาวเรียนคำ เรียน
โอ้
มึงรู้ไหมว่า เรียนคำมันโลกเคย ไม่รู้โลกล่วงพอคุณ
ก้อยบอกอะ
เพลงเพลงบอก เห็นเพลงมันว่าลูกคำลูกคุณ
มา เรื่องอีติดร่าง โรใจ
น้องสาว ช่วยจังน้องสาวกับปีไปไหมน้อง
ไอ้เปรต
ไอ้แดงมึงแรมันว่ากูเหมือนนาเด็ด
อ่ะ เด็กได้เปรตกว่างปลื้มมันหนาเด็ด
มันว่าเพื่อก็แดงนะ
มันว่าหนาไอ้เปรต
อ๋อด่ากูว่าไอ้เปรต
เออ
อ๋ออีพี่
แกไม่ต้องมาด่าฉันว่าปิงกี้ นางเอกำการุนเหมือนกัน
คุณลุงว่าอะไรนะ
มากับว่านางเอกมันได้กี่พุนครับ
ขอบใจค่ะ ไอ้เสียงออกอย่างไร กูได้ยินอยู่เฟย น้องสาว มาลมต้องลงบนปีที่น้อง มาได้น้อง
ไอ้บ้า ไอ้คนจรหมอนมิน
เจงมันว่ากูนำลายบูด
น้อย
อันนั้นมันว่ามอนมิน มันโรเปลือเลย แต่ว่ามอนกูมินตกโลกเลยจริง ป้าแหวมอแลกินมอว่ามอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอละแต่เหลืองบ้า แปลกแปลก
แกไม่ต้องมาคุยกับฉันในหน้าวัวอ๋ออีพี่ มึงอย่าทำอะไร จึงมึงอีช่วยรักษาอะไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
ไหนแรงไอ้ร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก อาเรบาน
งานอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานไรก็
งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอันรบกันนะเจงนะที่ร้านบ่าวกูแต่งงาน
อืม ไอ้ร้อย
จริงมึงไปเฝ้าบ่อเจ้าในงานบวชกันนะ
อืม
เนี่ยกูให้บัตรแล้วสิ
ในบัตรเขียนว่าปลื้ออะไรที่ เชิญรัวมานบรรพชาเจ้าปนาสมรส กี่งานที่นายบ่อยนะ
กี่การพิมพ์บัตรเนี่ย ใบเดียวของถ้ากูพิมพ์รวม อันเลยนะเวลาสิบสี่นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าเก้าโบสถ์ ถ้าจากนั้นนะให้เจ้าหนาเก้ก็พอเจ้าหนาเกวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุทบกับทุลนอ และจากนั้นจัดการเป้าผู้ไม่เกียรติ
เอา ก็อีปอย ไอ้หนูนุ้ยมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เรียนแวที่เรามอวันที่ไร ความว่าที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่นะวันที่ว่า ความว่า โบบันเราก็ไม่ร้อย
คอยอ่ะ
โบประตวง
อืม ไม่ร้อยเปลือ
ก็ยังขึ้นโลลอยรัฐบาลนะรายละร่องปนะหยุดเลย บ้าไหม บ้ามากูทำแล้วเดี๋ยวว่าบ้ามา เราก็ก๋วยเตี๋ยวเปื่อนป่าร่มจีนมาเตบ้ามา ว่า
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวก็อย่ามามั่วกูไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งแต่แรก
ยังเนี่ยยังกูยังตอนหนึ่งพอได้ป่ากลัว
ตอนเดียวป่ากลัวรอด
เออกลัวมันโอ้ไปที่ต้นยางลังวัน ทำไมตอนนั้นกลัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางป่ากลัว
เออ พอแล้ววะ
นี่คือว่าแย่นี่นะ ผมดีใจกับ
เนี่ยเจ้าตา บัดซี่ก็
ไม่เกี่ยวเลยผมนะ
ใช่มึงแต่แรกไม่เคยเมาปันนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมา ไม่อะไร เราใจ กูไม่อยากไปทำอะไรจะรอด
มึงแต่แรกไม่ใช่เมาปันนี้ใจเต็มโยเมาครัน
กูเสียใจเลยก็
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเลยก็
ใจอ่ะที่เจ็บ
มันยอดให้กูลงอบต พ่อกูลงแล้วไม่ใช่ก็ใจ แหละ
มึง
มันแหละกล่าวย้อนมันว่านุ่นนวยลงตะเปือน กันโบบานรอนใจมึงหยอกกลัวอยู่แล้ว พอถึงเวลากูลงมันหยอกกลัวไปอยู่อื่นกันหมดเลย ว่าว่า
ผมเสียใจครันนะเพื่อนนะ
เพื่อนจำกูเจ็บดิว่าว่า
แล้วมึงเป
แรงได้ลาว
เปครันไหม
เปเหมือนว่าวลุด
จอยนี่
กาดลอย
แพ้กาดลอย
อืม
ได้กี่เสียงเลยประชากรต่างเป็น
ประชากรในหมู่บ้านนั่นเองนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคนกูได้ต้องเรียงเรียนแหว แล้วกูเจอไปเลยว่าใครที่จะใช้ให้กูต้องเสียง แล้วกูยิงหมอมตัวเรายาวก่อนได้วัง
เดี๋ยวยิงก็ใจ
ใช้ทะเบียนไปได้เป็นเปล่าวัดเนี่ย สองเสียงเรียนแหว
อย่าได้นุ้ย
จำได้ เพื่อนจำกูเจ็บกว่า
ได้ตรงเตียงกับเมียมันก็ในใจหาย
ไม่เมียมันใช้ให้โจมัน
อ๋อ ไอ้ลงกี่คนเนาะบ่ทอ
ห้าคน
ก้อยกันนะ
กู บ่ บ่ดาว โป ตรวจ
อ๋อในเก้าปี โป้มึงกี่ปีแล้ว
โปนเก้าสิบสอง ยังสามปีกล่าวเป็นจิน
ซอย
กล่าว
อ๋อ โป้ฮะยังลงอบตเลย
เวลาเรียงยาเดี๋ยวรุ่นนะ ได้ลูกเลี้ยงลุย
โป้มึงงั้น
แน่ เป้เลยเด็กก็กูว่าว่า
แพ้
เป้
ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกแหว
อย่าด่า
คนเลยนะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องลงการเมือง ว่าว่าเรียกกูแรงตรงนี้
มึงอย่าดังแรงบอกเบามั้ง คนเรามันอยู่แต่ความดีเผื่อนี่เหลือกไม่เหลือก
ความดีทำอะไรไม่ได้ ความดีทำอะไรไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใจเชื่อ ก็บอกกูแล้วว่าห้าร้อยไม่ต้องแรง เรียนหนึ่งพันต้องแบ่ง ปัญหายิงลูกโดด แต่ต้องพันตึงโกรธกามันใจ
อ๋อ ซอยมันกูแหลมบาแล้วมัน
ป่ามา เรื่องกันนักหน้าว่ากูที่รัก ที่ได้จริงนักที ป่ามา
แพ้แล้วบ่ตอ
แพ้กับผมแพ้ยังยัง ที่ว่าแพ้โดยที่ว่าไม่นากับ
มัน แพ้กันโดยที่ไม่นาน ลงหลามาแต่นบ่ตอนุ้ย
ไม่ปราดกับ จะไม่น่าลงแล้วเจ๊นี่ ตังกูไม่แจกเลย
ไอ้แจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือก
เกือกร้อย
แจกกวงน้ำแล้วกูแจกไว้ข้างหนึ่งก่อนตอนนั้นเดียว ถ้ากูได้เป็นอบตกูให้กับกู ถ้าใครไม่เหลือกูฆ่ารุ่นกันอย่างเมื่อวาน
ซอย
แต่ใช้ข้างเดียวเดินดีอยู่ไปไหน
น่าได้พ้นแต่นี่ว่า ลงลาว
ลงนะ จริง พี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ ผมในฐานะอบตขี้ยางป่าน
ไอ้ร้อย
ชอบตก
ตกลงจาก
น้อยใจระเกลือง ผมในฐานะอบตที่ชอบตกปีก่อน วันนี้ผมจะมาเอาป้าที่ปลาหนุ่ม
ไอ้ร้อย
ก็วอน พ่อแม่พี่น้อง
ให้ไหวเลย
มาก็วอนพี่น้องครับ จะไม่นี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบตผมพร้อมที่จะกวนหุ่นไอ้ร้อยตำหน้าตี รับยายพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะหลุดที่เมืองเก่งซอยแก่เคยกับฉัน
รวยไล่เมาอีไตไอ้นุ้ยมึงอย่าเมา
อย่าทำเจ้าอบตปลาจอนอยู่
ปลาจ้อย
เออ มามา พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับหัวเจ้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ ห้ากันตัว วินครับ ถ้าพี่น้องต้องเบอร์เลือกผมเป็นอบตนะครับแล้วผมบอกให้ทุกวันแหละเจ้าเป้าได้ยิงมั้ง
ไหวไร
ก็กว่าก็อบตนู่นนู่นมาครับพี่น้องครับผมจริงใจเลือดจริงใจเหยียดแหม่ม
โดด้าจ้อยอบต
ผมไม่เคยเลือกกูใจ
อันนี้แต่ไม่เคยใช่ง่าย
ถ้าไม่นี้ผมยินดีกับปลอยใจทำงานครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต เบี้ยคนแก่เดือนหกร้อยผมจะให้แต่ยากับแม่เฒ่าผม
แล้วคนอื่น
ไม่แก่พี่น้องเรา ถ้าผมได้เป็นอบต
อย่าดังแรงตา
ไม่ดังไอ้เจ้าลำโพงไม่มาเราเห็นไหมล่ะ มา ถ้าผมเป็นอบต ผมจะไม่มีเสียงตามใจครับผมตอดออกมาเลยครับใกล้ติดเล็ก แล้วผมจะติดโทรทัศน์ยืมข้าวเหนียวไว้ตรงเท่ากับว่า ใจนางเอกตกว่าลุง ก่อนที่เด็กไปโรงเรียนให้เด็กได้เห็นว่าเนี่ยก่อนเราอีเกิดมาได้พ่อกับแม่ก็ทำกันปันนี้ปันนี้
ผมจะลื่นประเทศกูเลย
ครับพี่น้องนี่คือ นี่คือนโยบายเบื้องต้นนะครับ ยังมีมากกว่านี้เลย พี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต
เจ้าเรื่องที่ซอย
ป่านลอย ราต่างด่วน ระว่างไว้หยอดกระเป๋าไม่มีตังยังครับ
นั่นแรงกันซอย
บอกให้รู้กันเจ็ดเจ็ด ถ้าผมได้เป็นอบตผมจะไม่มีอสม
เดี๋ยวซอย
เปลืองเดือนนกรอยเปล่าๆไม่เห็นทำไมได้ พอกระปีพรำได้รวนเตียเจียงไม้กัน จริงไหมครับพี่น้องครับ อย่าโอ้เปล่าๆเหลือกผมกันนะครับ
อ๋อ ไปยุ่งแล้วบอสมอล่ะ
ผมไม่ยอมอสมเพราะเมียผมก็เป็นอสมครับ โบเป็นอสมนี่พอได้เดือนนกรอยกับพวกไม่ไกลนอนแก่แล้ว พอพวกก้าวแก่ก็ใช้เสื้อลายดอกอย่าเดินตอกส้นน้อย พอเราถามว่าไปไหนอะน้องมันว่า
ชิม จุ่ม
เออมันบอกว่าจุ่มแต่มันไปนั่งเล่นเก่งอยู่ผมรู้ไปครับ พี่น้องครับ จ้า ผมเป็นอบตผมจะไม่มีอสม
จอย
เพราะอสมนี่จ้าดครับ จ้าดกับพอพวกกินข้าวหยิบถ้วยมันว่าถ้วยล้างแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน เรากินน้ำหยิบแก้วมันว่าแก้วล้างแล้วเจยังไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเราเอามันว่าไก่ล้างแล้วก็จริงแต่ไม่เจอต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมล้วนเลยครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะไม่มีอสม ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเรียกผมเป็นอสมนะครับแล้วผมจะไม่มีอบต
ไอ้ไรไม่รู้ เดี๋ยวมันเปลี่ยนเสร็จแล้วหรือกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มีอบตเพราะมีโตโต
โซ่โตโยมาจากไอ้ไร
ส้มตอนครับ โตโตต้องโยกับเจ้าปอ
ก็
ใส่น้ำปลา
ใส่ตุ่มน้อย
ใส่ในโตโต เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็มครับ
อร่อยไร อบตโยมาจากไอ้ไร
อบตองค์การบริหารธนาคารเพื่อการเกษตร
ไม่รวยไร เมาแก่ตายเมานัด
ผมดีใจที่พี่น้องเจ้าห้วยกอบเขาหยอดให้โอกาสผม พี่น้องเจ้าที่แยกกันด้านนอนเจ้าน้ำ
แต่มึงว่างที่นู่นอย่ามัวที่กูเลยมันเป็นเรื่องมัน อัดไปใกล้ก็นั่น
ไม่เกี่ยวอย่างใจใกล้กัน จ้า โอเคนะ จ้าเนี่ยพี่โยวันไอ้เมืองจังนี่จ้าจ้า คิดถึงมันกันเนี่ยพี่ไม่ก็ได้ไป จ้าปูจ้า
เนี่ยบายอนนั่นดิไปโกนนี่ตูใส่กูดิ อันเจ้าไปประเอิญที่
ไม่พี่เติมตังไว้เต็มเลย ตัวน้องปูนี่นะปู จ้า
บายอนนี่ดูกูที่ซอย
เออเนี่ยนี่
อะไรกูอะไรซอยซอยออก แม่มึงดูจับกัดกูซอย
เรียกแม่แบตเสื่อมนี่หว่า โตได้เรียแยงตูแล้ว กว่างว่า ไว้เราเรื่อยๆได้
ไอ้นุ่มมึงเล่นบ้าอะไรอ่ะ อายุมึงมากแล้วมึงรู้ไหมมาทำเหมือนเด็กอยู่ได้โถ่เอ้ย ไม่อายเด็กเหรอ
ผมก็โดนครับผมผิดไปแล้วครับ ผมเป็นคนเดียวไม่มีความหมาย
นอนหลับใช่มึงนอน นอนสิ นอนที่อะไรแป๊บเดียวหลับแล้ว ไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อย ไอ้น้อย
พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต
ลุกขึ้น
กับผมเนี่ย
ใช่ ตัวน้ำปลาใช่ทันที แกแล้วไม่เข้าเรื่องมึงเนี่ย ว่าไงล่ะคนสวยชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อสายทานเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ฤาษีบุญทัน
ถ้าเธอไม่ยอมเป็นเมียพี่ก็มาประลองกันหน่อย พูดดีๆไม่ฟังไม่รู้นิดของคว้าชายทวัฒ
คุณอย่ามากำแหงกับฉันไม่ว่าคุณจะเป็นใครยศถาบรรดาศักดิ์ไหนจะไม่กลัวหรอก
ถ้าเธอไม่ยอมเป็นเมียพี่เธอจะโดนฉุด
ก็ลองดูสิแต่คุณฉุดฉันฉันตบ
เรียกยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น ให้คงใจตะวัดนี้ตกตบดี เดี๋ยวผมจะแจ้งใครตะไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักสามสิบแปลมาเลย เนี่ยจริงไหม
ว่าไง ถ้าคุณไม่ยอมเป็นเมียผมผมฉุด
แต่คุณฉุดฉันฉันตบ
ถ้าคุณตบผมเจ๋ง
ถ้าเธอไม่ยอมเป็นเมียฉันฉันฉุดแน่
ฉันตบแน่
ผมเจ๋งแน่
ถ้าเธอไม่ดื้อฉันไม่ฉุด
ฉันไม่ตบ
ผมไม่เจ๋ง
ถ้าคุณมากล้าฉุดฉัน เดี๋ยวฉันจะตบไปคว่ำหน้าไปเลย
โถ่เอ้ยมันจะมากไปไหมล่ะน้อง
ไม่มากหรอกค่ะ
ไม่มากหรอกครับสามสิบแปลมตอนนั้น ไม่มากจะใด
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นเทวดามาจากไหน
เทวดาที่ไหนจะไม่เกี่ยว
จำใจเตดาไหน มามาบนรับแล้วเราก็เจ๋งไหวทันที
ถ้างั้นเตรียมตัวผมฉุด
ฉันตบ
ผมเจ๋ง
ผมจะจัดการ
ฉุดฉันจะตบ
ผมจะเจ๋ง
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ก็ได้เลยน้องสาวมาพี่จูบหน่อย
ไอ้บัดซบไอ้หน้าเลือด
โอ้ย
โอ้ยไอ้ผู้ชายเองสวย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยตบ โอ้ย โอ้ย
ตบแล้ว
โอ้ยเจ๋งแล้ว ตามที่ผม ลูกผู้ชาย ไรบนบ้านไว้ ไว้กว่าใจทุกทก แล้วผมจะแจ้งก็ได้ไว้จริงจากที่จากสามสิบเปลม บัดนี้มาเราเครื่องจังเวย ฮะเคยมาแล้วคุยแกบน อย่ามามัวประนี้ดิ ไอ้หลับเลยมันโตก็รู้ ไอ้เป็นร่าลงแล้ว เชิญมาตั้งมดแล้วมาอุ้มกันตั้งเจ้มุมก้อย ทำการแกบนคอนบนแล้วตัวแค่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด คนหน้าโรงแกนับมั้งอย่านั่งปลอง
ปลี
ว่างไม่พอได้แค่บน ตัวเบาขึ้นแต่ว่าเนี่ยคนไม่ติดเลย มากินกันแล้วครูหม้อครูหมด แจ้งไงกินแล้ว เราแก่แล้วแกวกราดกันเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใส่อ้อปะคะ
ไม่ครับ
อันมือตัวอะไรอันรอย
กินแล้วรับมั้ง ตึงนำเทมัน มันตึงเปล่า ไปกินเดี๋ยวปลาเบิ้ลเลย
เลยคะ
กับ น้อง
ค่ะ
น้องทำอาชีพอะไรนี่
รับจ้างแกบนค่ะ
เอ้ยไม่